ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่
คุณต่อย
บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล
รอผมด้วยครับ
คุมกันใหญ่เลย
บ้านนอก
เออ
ยอมแพ้ มีแต่ก็เพียงสายลม
แปรงฟันมาแล้วครับแปรงฟันแล้วครับผม
ที่ห่างไกลเสียศูนย์ ผู้คนของเจ้าหมดทุน เมื่อเจ้าคงต้อง อย่าลืมมาน้อง ของเรา จากผม
หยุดก่อน
จะขอ
ได้อะไรละ
แม่
หมดแล้วครับ
ด้วย
ทั้งหมดมี41
อันนี้กำลังทำอะไรลูก ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น อันนี้แผนก แผนกอะไรนี่แผนกอะไรนี่ฮะ
ทำน้ำยาค่ะคนมีน้ำยา
คนมีน้ำยา คนมีน้ำยา เพื่อจะ น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจาน ผลิตกันเองทำกันเอง แล้วก็จะเอาไป
เอาใส่ไหนอ่ะ
แจกให้ คน ผู้ประสบภัยน้ำท่วม มีทั้งอาหารแห้งป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น ลืมไป ของที่ชาวบ้านต้องการนั้นคือถ่าน เราจงต้องเป็นคนมีถ่านด้วย ถ่าน นี่คืออะไรข้าวเจ้าหรือข้าว
ค่ะข้าวเจ้าด้วยข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี ผลไม้ก็มี ลืม ผลไม้ก็มี โอ้โห นี่คือของกำลังช่วยกันห่อ ช่วยกันแพ็ค ที่จะเอาไปเป็นถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โอ้โห เยอะแยะเลย ขอไปหน่อย
ตอนนี้นะเจ้า ตี้หันอยู่นี้นะเจ้า ก็เป๋นก๋านเมืองภาคประชาชน จากมือถึงมือนะเจ้า
นี่คือเราทำการเมืองใช่ไหมนี่
การเมือง
อ๋อ นี่เรากำลังทำการเมือง
ดอยรายปลายฟ้าและบวรนาโศก จากมือถึงมือ ไม่ผ่านคนกลาง จากใจถึงใจ
แค่เอามาแพ็คเดียวอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวมาใหม่
ความกรุณาปราณี มีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน อันนี้เป๋นน้ำใจพี่น้องนะเจ้า
กองทัพธรรม อันนี้คือกองทัพ
ได้รวมตัวกั๋นนะเจ้า ได้เสียสละ ได้แพ็คของหื้อพี่น้องเฮานะเจ้า เพราะเฮาหันใจ๋กั๋นนะเจ้า ในฐานะตี้เปิ้นมีความทุกข์นะเจ้า เฮาก็ได้ปลอบขวัญในก๋านเอาของหื้อ มีถุงยังชีพนะเจ้า หื้อพี่น้องเฮา วันนี้เฮารวมกั๋นแพ็ค พรุ่งนี้เฮาจะรวมกั๋นไปส่งถึงตี้นะเจ้า เป๋นก๋านตี้
ค่อยๆ ลงเบาๆ อย่าทำแรง
กั๋นและกั๋นเจ้า อันนี้เป๋นก๋านเมืองภาคประชาชนโดยแท้จริง จากมือถึงมือเจ้า วันนี้เจ้า ช่วยกั๋นคนละไม้ละมือนะเจ้า ด้วยพลังน้อยๆ ของเฮา ถึงผู้ใหญ่กับเด็กๆ ช่วยกั๋นคนละไม้ละมือนะเจ้า มีทั้งของใช้จ๋ำเป๋น มีอาหาร มีสิ่งตี้ใจ๊ อย่างเช่นสบู่ ยาสีฟัน กระดาษชำระนะเจ้า แล้วก็แปรงซักผ้า
ของจ๋ำเป๋น
เจ้า แป้ง แล้วก็ขนม ของกิ๋นของใจ๊นะเจ้า มีทั้งผล